จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เออ
หัวยุ่งเลย มาหาแม่ทางนี้แล้วอาจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มา มา เร็ว เร็ว มาหาแม่ เร็ว เด้อตื่นแล้วไม่ร้องไห้เก่งมากเลย ใช่ไหมพี่ไลน์บอกว่าพี่ปลื้มไม่ร้องไห้เลยอ่า เร็ว
เออ
เก่งมากเลย พี่ปลื้มไม่ร้องไห้ ตึ้งตึ้ง โอเค ตื่นแล้วโอเค ใช่ไหม ตื่นแล้วใช่ไหม ไหนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานตอนเช้าก่อนทำไง ไหนยิ้มหวานตอนเช้าก่อน อ่าอ่าอ่า ยังยิงยาวยัง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อืม